มาต่อกันที่ part ที่สี่นะครับในเรื่องของสมการเส้นโค้งแล้วก็สมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะมาเริ่มกันที่ความรู้เบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับเขาบอกว่า ถ้าให้เส้นตรง แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สอง เนี่ยมีความชันเป็น เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง ตามลำดับเนี่ยนะครับ แอล หนึ่ง จะขนานกับ แอล สอง ก็ต่อเมื่อ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง นะ แอล หนึ่ง จะขนานกับ แอล สอง เนี่ยก็ต่อเมื่อความชันเนี่ยของสมการเส้นตรงทั้งสองเส้นต้องเท่ากันนะครับแล้วก็อันถัดมาก็คือว่า แอล หนึ่ง จะตั้งฉากกับ แอล สอง ก็ต่อเมื่อ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็ม สอง นะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะอันนี้ความรู้พื้นฐานนะครับอ่ะลงมาดูที่ตัวถัดไปดีกว่านะครับเขาบอกว่าถ้าให้ p นะ p x หนึ่ง y หนึ่ง เนี่ย เป็นจุดสัมผัสของกราฟ y เท่ากับ fx แล้วก็ y เท่ากับ gx นะหมายความว่ายังไงหมายความว่าอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นสมการ อ่ะ y เท่ากับ fx นะครับ อ่ะแล้วมีสมการอีกเส้นหนึ่งนะเช่นอันนี้ก็ได้ อ่าพี่ต้องวาดให้มันสัมผัสกันนะอ่ะอันนี้เป็นอ่า y เท่ากับ gx นะครับ แล้วก็มันมีจุดนะ p นะ x หนึ่ง y หนึ่ง นี้ นะ p x หนึ่ง y หนึ่ง เนี่ยเป็นจุดที่อยู่นะทั้งสมการอ่ะ y เท่ากับ fx แล้วก็ y เท่ากับ gx เลยนะเขาบอกว่าณจุดนี้นะณจุดนี้เนี่ยความชันนะความชันณจุดนี้ของ fx กับ gx จะมีค่าเท่ากันนะนั่นก็คือ f prime x หนึ่ง มีค่าเท่ากับ g prime x หนึ่ง นั่นไง อ่ะโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นสมบัติที่เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันเยอะเลยนะครับ เออ ก็คือณจุด x หนึ่ง y หนึ่ง เนี่ยนะมันเป็นจุดทั้งบนกราฟ fx แล้วก็กราฟ gx เลยนะความชันณจุดนี้ของ f prime x หนึ่ง กับ g prime x หนึ่ง มันก็จะมีค่าเท่ากันด้วยนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายนะอันนี้การสร้างสมการเส้นตรงอันนี้พื้นฐานเลยนะถ้าเส้นตรงเนี่ยผ่านจุด x หนึ่ง y หนึ่ง นะแล้วก็มีความชันเป็น m เนี่ยเราสามารถมาเขียนเป็นสมการเส้นตรงได้ก็คือว่า y ลบ y หนึ่ง นะเท่ากับ m x ลบ x หนึ่ง นั่นเองนะครับ จากอันนี้นะเราลองมาดูกันที่ข้อแรกเลยนะครับข้อ สามจุดสามห้า นะอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ เขาบอกว่าจงหาค่า y จากเงื่อนไขต่อไปนี้นะเขาให้ y พามานะ เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนด้วย square root x กำลังสองลบ สอง x นะ แล้วก็ให้ y ลบสองมีค่าเท่ากับ root สองมานะจงหาค่า y ข้อนี้ก็ทำง่ายๆเลยเนาะก็ให้ y พามาแล้วก็อินทิเกรตพออินทิเกรตมาเนี่ยเราก็จะได้ค่า y แต่มันจะติดค่าคงที่ c เพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยเขาเลยให้เงื่อนไขตัวนี้มาเพื่อให้เราเนี่ยแก้หา c นั่นเองอะ ลองมาดูกันเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็หา y นะครับ y มันก็มีค่าเท่ากับ integrate นะ y prime นะ ข้อนี้เป็น dx นะครับ integrate y prime dx มันก็มีค่าเท่ากับ integrate x ลบหนึ่งนะ ส่วนด้วย square root นะครับ x กำลังสองลบ สอง x นะ dx นะครับ ข้อนี้ก็พี่ให้ u นะครับ ให้ u เท่ากับ อ่า x กำลังสองลบ สอง x แล้วกัน นะให้เป็นตัวใน root ก็จะได้ว่า du by dx นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สอง x ลบสอง นั่นเอง หรือว่า dx เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนพี่ดึง สอง ออกมาก่อนก็ได้ แล้วก็เป็น x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ du นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย y นะครับ y มันก็จะเท่ากับ integrate ของ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย square root นะ x กำลังสอง ลบ สอง x dx เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตของ x ลบหนึ่งส่วนด้วย square root u นะ แล้วก็แทน dx ด้วย หนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่ง du นะครับ ไอ x ลบหนึ่งเนี่ยมันก็จะตัดกันไป นะ พี่ก็จะได้เป็นเท่ากับนะ ดึง หนึ่งส่วนสอง ออกมานะ แล้วก็เป็นอินทิเกรต u ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง du นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ อ่ะหนึ่งส่วนสองนะ แล้วก็อินทิเกรต u ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะ มันก็ได้ สอง u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมบวกค่าคงที่ สี่ ไปด้วยนะ สองตัวนี้ก็ตัดกันไปนะครับ มันก็แทนค่ากลับมานะครับ เป็น y นะ ข้อนี้ y มีค่าเท่ากับ อ่า แทน u ด้วย x กำลังสองลบ สอง x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะ บวก c นะครับ อ่ะ อันนี้เขาหาค่า y y ได้นี้อย่าเพิ่งตอบนะ เราต้อง แก้หา c ก่อนก่อนนะครับ พี่ก็มาทำต่อนะ จากเงื่อนไขตัวนี้นะครับนะ ก็ y ลบสองเท่ากับ root สองเนี่ยนะ ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ แทน x เท่ากับ เนี่ยตัวนี้คือ x นะ แทน x เท่ากับลบสองลงไปในสมการนี้นะครับ ก็จะได้เป็นอะไร ก็จะได้เป็น ลบสองนะ ยกกำลังสองลบ สองนะ คูณกับลบสองนะครับ นะก้อนนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ บวกด้วยค่าคงที่ c นะ ก็จะได้ว่าไอ้ root สองเนี่ยมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ลบสองยกกำลังสองมันก็ได้สองนะครับ อืม แล้วก็ก้อนหลังก็บวกกับนะครับ อ่าลบสองยกกำลังสองได้สี่นะโทษที อ่าเท่ากับสี่นะครับแล้วก็บวกกับสี่นะ ยกกับทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็พี่ก็ใส่ root ไปเลยบวกด้วยสี่นะครับ มันก็จะได้สี่นะมีค่าเท่ากับ root สองลบ สอง root สองนั่นเองนะเพราะว่าไอ้ root สี่บวกสี่ก็คือ root แปดมันก็คือสอง root สองนั่นเองครับ หรือ c นะ c มันก็จะมีค่าเท่ากับลบ root สองนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้ค่า y แล้วนะครับ ข้อนี้ก็ได้ y เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x นะ ยกกำลังหนึ่งส่วนสองแล้วก็ลบ root สองนั่นเอง เพราะ c คือ root สองอันนี้ก็เป็นคำตอบนะ เอา c ที่ได้ตรงนี้มาแทนในตรงนี้นะครับ อ่าลองดูข้อถัดไปเลย ข้อ สามจุดสามหก นะครับ ข้อ สามจุดสามหก จงหา y นะจากเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ ให้ y พามพามมานะ ให้เขาให้ y พามพามมาเนี่ย ข้อนี้เราก็ต้อง integrate สองรอบนะ integrate รอบแรกก็ได้ y prime แล้วเขาก็ให้เงื่อนไข y prime สองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่เราก็แก้หา c ตัวแรกได้ หลังจากนั้นเราก็ integrate อีกรอบหนึ่งเนาะนะเพื่อให้ได้ y แล้วเราเขาก็ให้เงื่อนไขเรามาคือ y หนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนเก้าก็สามารถแก้หา c ตัวที่สองได้นะครับอ่าเพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ เราก็จะได้นะครับว่าตัวนี้ y prime นะเอ่ออ่า y prime นะ มีค่าเท่ากับ integrate นะห้าลบ สาม x กำลังสาม ห้าลบ สาม x เนี่ย ยกกำลังสาม dx นะครับ ก็มีค่านะครับเท่ากับอ่า integrate ของห้าลบ สาม x กำลังสามแต่ว่า d ตัวนี้พี่สามารถเขียนได้เป็น d ห้าลบ สาม x ไปเลยนะ d ห้าลบ สาม x ถ้า d ห้าลบ สาม x มันก็ต้องส่วนด้วยลบสามนั่นเองนะ เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เลยจะมีค่านะครับเท่ากับพี่ก็ดึงลบหนึ่งส่วนสามออกมาข้างหน้านะแล้วก็ integrate ห้าลบ สาม x กำลังสาม d ห้าลบ สาม x เนี่ยมันก็จะได้ห้าลบ สาม x กำลังสี่ส่วนสี่นี้ได้เลยนะครับเราก็อย่าลืมบวกด้วยค่าคงที่นะ อันนี้พี่ให้เป็น c หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าข้อนี้เราต้อง integrate สองรอบนะ แต่จากเงื่อนไขแรกนะครับ ที่เขาให้มาว่าจากนะจาก y prime สองนะ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับ อืม ก็จะเท่ากับนะ แทน x เท่ากับสองไปในสมการตัวนี้นะครับนะมันก็จะมีค่าเท่ากับนะลบหนึ่งส่วนสามนะครับ แล้วก็ห้าลบด้วยสามคูณสองนะครับ ยกกำลังสี่นะ แล้วก็ส่วนสี่ด้วยนะ บวก c หนึ่งนะครับ ก็จะได้ว่าตัวนี้ก็คืออ่ะหนึ่งส่วนสี่นะครับ มีค่าเท่ากับอ่ะลบหนึ่งส่วนสามนะ ตัวล่างสามคูณสี่ไปเลยเป็นสิบสองนะครับ ส่วนห้าลบนะห้าลบสามคูณสองมันก็คือได้ลบหนึ่งเนาะลบหนึ่งกำลังสี่ก็ได้หนึ่งนะ มันก็ได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสิบสองเลย แล้วก็บวกด้วย c หนึ่งนะ อันนี้ก็จะได้ c หนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสามนะครับ ก็สามารถได้ ซี หนึ่ง ออกมาแล้ว ก็เอาไอ้ ซี หนึ่ง เนี่ยมาแทนในนี้ได้เลยนะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถหาค่า y ต่อได้แล้ว y ก็มีค่าเท่ากับ integrate นะ integrate y prime นะ integrate y prime dx นะครับ ก็มีค่าเท่ากับไอ้ integrate ก้อนข้างบนเนี่ยก็คือลบหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ นะแล้วก็ห้าลบ สาม x กำลังสี่ บวกด้วย ซี หนึ่ง นะบวกด้วยหนึ่งส่วนสามนะครับแล้วก็ dx ตัวนี้พี่ก็สามารถเขียนได้เป็นอ่ะนะครับเขาแยกเป็นนะครับดึงลบหนึ่งส่วนสิบสองออกมานะ แล้วก็เป็น integrate ห้าลบ สาม x นะ กำลังสี่ตัวนี้พี่ก็เป็น d ห้าลบ สาม x ไปเลยนะ ส่วนด้วยลบสามนะครับ แล้วก็บวกด้วย integrate หนึ่งส่วนสาม dx นะครับ ก็พี่ดึงลบ ลบสามไปคูณกับลบหนึ่งส่วนสิบสองนะครับก็จะได้ลบนะก็จะได้เป็นค่าบวกแล้วนะเป็นบวกหนึ่งส่วนสามสิบหกนะ แล้วก็ integrate ห้าลบ สาม x ยกกำลังสี่ d ห้าลบ x d ห้าลบ สาม x นะครับก็เป็นห้าลบ สาม x กำลังห้าส่วนห้านะครับ บวกด้วย integrate หนึ่งส่วนสามก็จะได้หนึ่งส่วน สาม x นะครับ แล้วก็อย่าลืมบวก สี่ สอง เข้าไปด้วยนะ อันนี้ก็จะได้ค่า y แล้วแต่ว่าเราก็ต้องแก้หาค่า ซี สอง มาก่อนนะครับจากเงื่อนไขของเราเนี่ยจาก y หนึ่ง นะครับจาก y หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเก้านะมันก็มีค่าเท่ากับ แทนแทน x เข้ากับหนึ่งไปในสมการเลยหนึ่งส่วนสิบหกคูณหนึ่งส่วนห้ามันก็ได้หนึ่งส่วนแปดสิบนะครับ อ๋อหนึ่งส่วนร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งส่วนร้อยแปดสิบ อ่าแล้วก็ห้าลบสามนะคูณด้วยหนึ่งนะทั้งหมดยกกำลังห้านะครับ บวกด้วยหนึ่งส่วนสามนะ แล้วก็คูณกับหนึ่งบวกด้วย ซี สอง นะครับ ข้อนี้ลองแก้ ซี สอง ดูนะ ซี สอง ตัวนี้นะครับ จะแก้ได้เท่ากับลบสองส่วนห้านะครับลองไปคิดเลขดูนะ ก็จะได้นะครับแล้วก็เอาไอ้ ซี สอง ตัวนี้เนี่ย มาแทนในตัวนี้นะข้อนี้ก็จะได้ y แล้วครับก็จะได้ y ในข้อนี้เท่ากับ อ่าหนึ่งส่วนร้อยแปดสิบนะครับ คูณกับนะห้าลบ สาม x ยกกำลังห้า บวกด้วยหนึ่งส่วน สาม x แล้วก็ลบสองส่วนห้านะครับเป็นคำตอบ อันนี้ก็คือค่า y ของข้อนี้นั่นเองนะครับ อ่ะลองดูข้อถัดไปเลยนะครับข้อถัดไป ข้อ สามจุดสามเจ็ด นะครับ จงหาสมการเส้นโค้ง y ที่ผ่านจุดลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งส่วนห้านะ แล้วก็มีความชันณจุดใดๆเป็น x prime x นะเท่ากับ x แล้วก็ square root สี่บวก ห้า x กำลังสองนะ อ่ะก็หา y ก็เหมือนเดิมข้อนี้ก็ อ่ะ integrate f prime x นั่นเอง y นะ y ก็เท่ากับ integrate f prime x dx นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ integrate ก้อนนี้นะ integrate x แล้วก็ square root นะฮะ อ่าสี่บวก ห้า x กำลังสอง อืม ซึ่งไอ integrate ก้อนนี้เนี่ยพี่ก็สามารถเขียนได้เป็นอ่า integrate x แล้วก็ square root อ่าสี่ บวก ห้า x กำลังสองนะ d สี่บวก ห้า x กำลังสองนี้ได้เลยนะ แล้วก็ส่วนด้วย diff นะ diff สี่บวก ห้า x กำลังสองมันก็ได้ สิบ x นะครับ ก็จะเห็นว่า x ก็จะตัดกันไป ข้อนี้เนี่ยมันก็เลยอ่ะพี่ก็ดึงเป็นหนึ่งส่วนสิบออกมาก่อนก็ได้นะครับหนึ่งส่วนสิบ แล้วก็ integrate สี่บวก ห้า x กำลังสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะ d สี่บวก ห้า x กำลังสองนะครับ มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสิบนะแล้วก็ integrate ก้อนนี้ก็ได้สี่บวก ห้า x กำลังสอง ยกกำลังสามส่วนสองนะครับ ส่วนด้วยสามส่วนสองนะ แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่สี่นะ อันนี้ก็คือ y แล้วก็ เราก็สามารถหาค่า c จากเงื่อนไขที่เขาให้มาได้นะก็คือว่าที่ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ y มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะ ก็หนึ่งส่วนห้าเท่ากับนะอันนี้ตัดกันเนาะ เป็น นะตัดกันได้หนึ่งส่วนห้าคูณกันหนึ่งส่วนสามก็เป็นหนึ่งส่วนสิบห้านั่นเองหนึ่งส่วนสิบห้านะครับ แล้วก็คูณกับสี่บวกด้วยห้า คูณด้วย x กำลังสองก็คือลบหนึ่งกำลังสองนะยกกำลังสามส่วนสองบวก c นะครับ ก็จะได้ว่านะครับหนึ่งส่วนห้านะ เท่ากับหนึ่งส่วนสิบห้า แล้วก็ก้อนนี้นะ สี่บวกสี่บวกห้านะครับสี่บวกห้าคูณกับลบหนึ่งกำลังสองซึ่งก็ได้หนึ่งเนาะ อ่ะก็เป็นเก้า เก้าถอดรากที่สองก็คือสาม สามกำลังสามมันก็ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ อืมก็ก้อนนี้ก็แทนด้วยยี่สิบเจ็ด บวกด้วยสี่ อ่ะลองคิด c ดูนะ c มันจะเท่ากับลบแปดส่วนห้านะครับ เราก็เอา c เท่ากับลบแปดส่วนห้าเนี่ยมาแทนในตัวนี้นะก็จะได้ว่า y เนี่ยเท่ากับนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสิบห้านะครับหนึ่งส่วนสิบห้าแล้วก็ สี่บวก ห้า x กำลังสองนะ ยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองแล้วก็ลบด้วยแปดส่วนห้าเป็นคำตอบนะครับ